สวัสดีค่ะ คุณครูชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนทำกระต่ายนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ในฐานการเรียนรู้การทำกระต่ายค่ะ วัสดุที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่งนะคะ กล่องนม สอง แก้วกระดาษ สาม หลอดพลาสติกนะคะ สี่ กระดาษเหลือใช้ ห้า กาวนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ หก นะคะ กรรไกรค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ และนักเรียนสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ
พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโพรงดิน ในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบลักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาแต่ลอบแต่ลอบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกา เพื่อนรักเขาเป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุลมุนตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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  ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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  พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโพรงดิน ในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบลักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาแต่ลอบแต่ลอบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านเขาเป็นนกกา เพื่อนรักเขาเป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุลมุนตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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  ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบตะลอบตะลอบ ตะลอบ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  พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโพรงดิน ในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบลักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาแต่ลอบแต่ลอบ พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย อยู่กันอย่างสบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านสามารถนำวัสดุเหลือใช้มาทำตามกันได้เลยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูอยากจะฝากนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ให้นักเรียนใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ วันนี้ก็คุณครูจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ